ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันอังคารอาทิตย์ที่3เนี่ยเราก็เอาบทอ่านจากหนังสือดาเนียลบทที่3นะครับ ก็ จะอ่านให้ฟังแล้วก็จะได้รำพึงไปด้วยกันนะครับ อาสาริยายืนอธิษฐานภาวนาเสียงดังอยู่กลางไฟ คือถูก โยนเข้าไป เพื่อจะได้ฆ่าแต่ไม่ตายก็ยืนอยู่ในกองไฟและภาวนาว่าดังนี้ขออย่าทรงละทิ้ง ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดไปเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ขออย่าทรงทำลายพันธสัญญาของพระองค์เลย ขออย่าทรงเพิกถอนพระกรุณาไปจากข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายกลายเป็นชนชาติเล็กน้อยที่สุด บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องอับอายทั่วแผ่นดินเพราะบาปของข้าพเจ้าทั้งหลาย และยังมีตอนท้ายก็บอกว่าจะโปรดกระทำต่อข้าพเจ้าทั้งหลายตามพระกรุณาและตามพระเมตตายิ่งใหญ่ของพระองค์เถิด โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้น ด้วยกิจการอัศจรรย์ของพระองค์ คนที่หวังน้อยก็ได้น้อยคนที่หวังมากก็ได้มาก นะครับแต่ที่สำคัญคือความสุภาพถ่อมตน ของคนที่ติดต่อกับพระเป็นเจ้าเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ เวทมนต์ที่ ขลังที่ช่วยพระเป็นเจ้าได้เมตตาเขา อันนี้แหละคนในสมัยก่อนเวลาที่ จะทำอะไรเนี่ย ก็จะปรึกษากับพระเป็นเจ้าว่าพระองค์เห็นดีด้วยไหม ถ้าพระองค์เห็นดี แม้กิจการนั้นจะหนักหนาอย่างไรเขาก็ทำและเขาก็ประสบความสำเร็จ ส่วนพวกเราถ้าไม่มีหลักยึดเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าความสามารถของเราสามารถทำอะไรได้มากมายแต่เมื่อดูย้อนหลังแล้ว คนที่ กระทำโดยที่ไม่ได้พบกับพระเป็นเจ้าเนี่ยเหมือนกับปลูกผักโดยที่ไม่มีดิน มันก็ไม่สามารถที่เจริญเติบโตได้ยาวนะครับ เคยมีเรื่องเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ รถ10 ล้อเนี่ยนะครับก็ขนของไป ข้ามอุโมงค์ อุโมงค์นั้นก็มันก็ไม่ได้สูงนักเพราะฉะนั้นก็ เนื่องจากในวันนั้น เขาจะต้องผ่านอุโมงค์แล้วก็ไปติดอยู่ตรง หลังคารถเนี่ยไปติดอยู่กับอุโมงค์เพราะฉะนั้นรถอื่นๆก็ไปไม่ได้ก็ยาวทำเป็น มาออกันจนเป็นแถวยาวเหยียดเป็นกิโลเมตรเลย แล้วก็นี่ก็ ทุกคนก็ด่าไอ้รถคันข้างหน้านั่นนะว่ามันโง่มันไม่รู้เรื่องมันรู้อยู่ว่ารถสูงทำไมต้องมาทำให้เราเดือดร้อน ก็เด็กคนหนึ่งก็ออกมาแล้วก็ ดูที่ล้อ แล้วก็เดินไปแล้วก็ดูที่ล้ออีกนะครับ ดูว่า มันจะมีวิธีไหนบ้าง แล้วก็ไปบอกกับเจ้าของรถว่าเนี่ยคุณ ลุงครับ ผมคิดว่าผมพบทางแล้วนะ ถ้าหากว่า ฟังผมหน่อยก็จะดี คือว่าตอนนี้นะ รถเนี่ยมันสูงเพราะฉะนั้นก็ มันมีทางเดียวคือต้องปล่อยยาง ปล่อยลมยางให้ เหลือครึ่งเดียว แล้วมันก็จะพ้นจากอุโมงค์ ที่มันติดอยู่เนี่ย หลายๆคนมาบอก เป็นความคิดที่ดีนะนี่ ก็เลยไปปล่อยลมยางนะครับ แต่ก็ หลายๆคนก็บอกว่าเส้นผมบังภูเขาจริงๆนะ มันเป็นเรื่องที่สอนพวกเราเหมือนกันว่าหลายครั้งความจองหองพองขนของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับรถ เทรลเลอร์รถ10ล้อคันนั้นนะ18ล้อนั่นนะมันเข้าไปไม่ได้เพราะมันสูง มีทางเดียวที่จะไปได้คือต่ำอยู่ที่ประเทศอิสราเอลก็มีเขาเรียกว่า รูที่ มีชื่อว่า รูเข็มนะครับรูเข็ม มันเป็นที่เข้าออกของคนอยู่ใน เยรูซาเล็มที่จะออกไปทำมาหากินไปหา ผักหาหญ้าอยู่ข้างนอก เขาจะต้องก้ม แล้วก็คลานออกไป ฉะนั้นเวลาพระเยซูเจ้าบอกอูจะลอดรูเข็มมันจะง่ายกว่าที่คนจองหองเนี่ยมัน คนรวยจะไปสวรรค์เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าถ้ามีใจสุภาพถ่อมตนคือก้มลงไปแล้วก็คลานก็ออกผ่านเข้าเนี่ย มันก็จะได้เหมือนกับรถคันนั้นวันนั้นถ้าไม่ปล่อยลมยางเลยเนี่ยก็หลายคนก็ต้องติดเป็นวันเป็นวันเลยนะครับ พระเยซูเจ้าเองก็บอกกับเราว่าจงเรียนรู้จากเราเถิดเพราะว่าเราเป็นคนที่ อ่อนโยนและก็มีความสุภาพ ดังนั้นก็ ใครที่อยากจะ ประสบความสำเร็จก็กุญแจเราก็เห็นแล้วว่ากุญแจนั้นก็คือเราจะต้องมีใจสุภาพและอ่อนโยนนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้น เปโตรเข้ามาทูลถามพระเยซูเจ้าว่าพระเจ้าข้าถ้าพี่น้องทำผิดต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะต้องโทษให้เขาสักกี่ครั้ง ถึง7 ครั้งหรือไม่ เราจะเห็นว่ามนุษย์เรานี่มีความคล้ายๆกับ มีความ อดทนน้อยมาก แล้วมักจะชี้หน้าคนบอก ขนาดพ่อแม่เองยังชี้หน้าลูกบอกว่าเนี่ยผิดมาครั้งหนึ่งแล้วอย่าให้มีครั้งสองเชียวนะ หรือสามีภรรยาถ้ามีเรื่องมีราวมาแล้วเนี่ย ก็คาดโทษไว้เลยเนี่ย มันก็คงจะลำบากนะครับลำบาก เพราะว่า ใน พระวรสารเองพระเยซูเจ้าก็บอกว่า ไม่ใช่7ครั้งแต่ต้องยกโทษให้7คูณ70ครั้ง เนี่ย แล้วก็พระองค์ยังเล่านิทานถึง เพื่อจะได้ให้ชาวบ้านเลยเข้าใจว่า ก็มี ลูกหนี้อยู่2คนแต่ละคนนี้เข้ามาเนี่ย นายก็ ยกโทษ ยศ นายก็ลดหนี้ให้แต่แล้วก็คนที่ออกไปแล้วก็ไปนั่นเขาไป บีบคอคนอื่นเพื่อจะได้เอาเงิน ที่เขาเป็นหนี้เล็กๆน้อยๆนี่มาก็เรื่องราวมันก็เลยจบลงที่ว่าเจ้านายนั้นนะโมโหมากเรียกคน ที่ ลดหนี้ให้คนแรกนั้นที่มีเยอะๆเนี่ยเข้ามาแล้วก็จับติดคุกตลอดชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะสอนพวกเราว่าการยกโทษนั้น มันเป็นเรื่องของมนุษย์ที่มีใจสูงเท่านั้น คนที่มีใจต่ำนั้นจะยกไม่ได้ และเขาถือว่าเขาชนะ แต่ความจริงแล้วคนที่ ไปเก็บโทษของคนอื่นไว้เนี่ยก็คือคนขี้แพ้นั่นเองนะครับ ใน เรื่องของ ประเทศ ญี่ปุ่นนั้นก็มีเรื่องหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าเรื่องของโตคิชิอิชิอิ ที่พูดถึง ในนิยายนั้นน่ะพูดถึงว่า เขาเป็นคนที่ โหดร้ายทารุณ เป็นคนที่กระทำต่อคนอื่นนี่แบบ ดูไม่ได้เลยนะครับ ก็ถูกจับแล้วก็รอการประหารชีวิตเนี่ย ก็มีผู้นำศาสนาสองคนก็ไปหาเขา พอพูดเกลี้ยกล่อมเขาบอกให้กลับใจให้เตรียมใจไปหาพระนะ และเขาก็ ตวาดคืนเลย เหมือนกับสัตว์ที่กำลังจะ โมโหสุดๆนี่นะครับ ฉะนั้นสองคนนี้ก็เพ่นแนบแต่ก่อนที่จะเพ่นนั้นก็ ทิ้งพระคัมภีร์ให้เล่มหนึ่ง เพราะกลัวเขาจะกินเลือดกินเนื้อ ก็เลยทิ้งพระคัมภีร์ไว้เล่มหนึ่ง ต่อมานี่อิชิอินี่ก็เริ่มอ่าน พระคัมภีร์เล่มนั้น และเมื่อมาถึง อ่านมาถึงเรื่องของพระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขนเนี่ย เขาก็ทึ่งด้วยพระวาจาของพระคัมภีร์นะครับ ที่บอกว่าพระบิดาเจ้าข้าโปรดอภัยบาปให้แก่พวกเขาเพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไร ดังนั้นเขาจึงบอกว่า แม้เมื่ออ่านถึงประโยคนี้แล้วเนี่ย หัวใจของข้าพเจ้าเหมือนจะถูกแทงด้วยหอก เพราะว่า มันทำให้ใจของฉันเนี่ย สะเทือนอย่างมากเลย นั่นก็คือเป็นความรักของพระคริสต์เจ้า ที่มีต่อมนุษยชาติไม่ใช่หรือ แล้วก็นั่นก็คือความเห็นอกเห็นใจของพระเป็นเจ้าที่มีต่อเรา ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเชื่อในพระเป็นเจ้าเชื่อในความรักของพระองค์ นี่นะครับ การให้อภัย จึงเป็นกุญแจหลักในการที่จะนำความสุขมาให้แก่ตัวเองครอบครัวหรือสังคมใดสังคมหนึ่ง การที่ ใครคนหนึ่งถือว่าตัวเองถูกและให้อภัยไม่ได้เนี่ย มันก็เลยกลายเป็นการสร้างบรรยากาศที่เศร้าหมอง การอยู่ก็ มีเขตจำกัด เห็นหน้าคนนั้นไม่ได้ หรือว่าสวนทางกับคนนั้นฉันก็จะหลบ รู้สึกจะเป็นอย่างนั้นนะครับในสังคมมนุษย์เนี่ย บางที สุภาษิต ของ ภาษาละตินก็บอกว่ามนุษย์กับมนุษย์เนี่ย เป็นหมาป่าให้แก่กันก็คือเห็นกันแล้วก็ต้องกัดกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าสวมหัวใจของพระเยซูเจ้าไปแล้วเนี่ย เราจะต้องให้อภัย เมื่อให้อภัยไปแล้วเราก็เกิดสันติในจิตใจเมื่อเกิดสันติในจิตใจชีวิตของเราก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุข มีความยินดี ก็ขอให้พวกเรา ได้ถือตามที่พระเยซูเจ้าได้เป็นแบบอย่างและสอนพวกเรานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์